ยะ โอ้รถสวยรถสวย เออ วันนี้ผมอยู่ที่หนองมูลมากนะอยู่ร้านช่างเก่งสแตนเลสนะครับ โอ้ นี่เดี๋ยวเรามารีวิวคันนี้นะ นี่ โอ้โหดู ดู เอาฟังเสียงก่อนเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น อ่าเดี๋ยวดู โอ้สวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับช่างเก่ง โอ้โห อยากอยาก
เจอกันอีกแล้ว
อยากให้ช่างเก่งพานั่งนี่นี่ ไอ้พาขับเนี่ย
เดี๋ยวลองสักเที่ยวเนาะ
ได้เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนโอ้โห
กำลังจะส่งลูกค้าเลยครับ
ดู อันนี้รถยังไงช่างแบบไหนนี่แนะนำหน่อย
อันนี้เป็นเมกาตัวเก่าครับร้อยเจ็ดสิบห้า
รถ ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดห้าแรง ปีเก่ามากเลยนะก็น่าจะ
อ๋อ
เกือบเกือบยี่สิบปี
เอาแปลงหน้าเหรอ
ใช่ครับแปลงหน้าด้วยครับ
โอ้นี่ เอาดับก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวน้ำมันหมดนี่ดูครับดูภายนอกสวยมาก
อันนี้ก็แปลงหน้า
เงาตาแตก
เป็นโดมิเนเตอร์แล้วก็ทำสีทั้งคันครับ
โอ้ คือบิวทั้งคันเลย
ใช่ครับ
อืม
แบบนี้ก็สองสามคันแล้วครับ
อืม
มัน ลูกค้าอยากได้ทีเดียวโจ๊กก็เลย
อืม
จัดให้เลย
เดี๋ยวนี้เมกาเนี่ย คนเริ่มอัพเป็นโดแล้วนะ
เป็นดูครับพี่
เยอะเลย นี่อันนี้ของของเดิมเหรอกระจกเนี่ย
อันนี้เป็นขาเดิมลูกค้าเอามา
อ๋อมาอย่างนี้เลยนะ ขาเดิมเขา
ก็เปลี่ยนบานใหม่
อ๋อ
ก็อะไรแต่งแล้วก็ใส่ใหม่หมดเลยครับ
โอ้โหสวยมาก เรียบเรียบ กันชนนี้ก็
ของใหม่ครับ
ของใหม่เลย
ครับ
ทำเองอยู่นี่หรือว่าสั่งมาใส่
ตีเองครับตีเอง
ตีเองเลยนะ
ส่วนใหญ่เราจะตีเองครับ
อ๋อนู่นนะเดี๋ยวค่อยพาไปชมตีเองงานกันชนเขา
อ่า ส่วนใหญ่เราจะตีเองครับ
นี่
ก็หลายรุ่น
อืม เราตีเองนี่เราส่งชุบเหรอ
เราซื้องานชุบมาครับ
อ๋อเราซื้องานชุบมา
อ่า แล้วเรามาตีเอง
แล้วชุดนี้ตีเอง
ใช่
อ๋อ ก็คือ
ยื่นมากยื่นน้อยได้หมดนะครับ
ครับ
ยกไม่ยกก็ได้หมดนะครับ
อืมอันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่สี่นิ้วใช่ไหมนี่
ได้
ใช่
ครับสี่นิ้วอันนี้สี่นิ้วครับ
ประมาณสี่นิ้วนะ
ดูเก่าไม่เก่าดูทะเบียน
เออ รถที่ไหนนี่ ฮะ
อันนี้ลูกค้าอยู่ทางชุมพรอยู่
โอ้ชุมพร ชุมพรก็แถวไหนหลังสวนเหรอ
อ่าแตะแถวใช่ครับ
อืมนี่โอ้บันไดมันมีด้วยเหรอ
อันนี้เป็นบันไดเสริมนะ
ฮะ โอ้
เราก็พับตัวนี้เสริมมา
นี่ซื้อมาเลย
ใช่
โอ
รถเดิมๆไม่ค่อยมีอ่ะ
้ยโคตรต่ำอ่ะเอา
ตัวนี้เราต้องต้องเพิ่มเอา
<laughs>
ต้องหลังถนนจริง
เออหลังนนจริงนะนี่นี่เข้าสวนนี่ลำบากเลยนะนี่
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้เลยนะนี่
ครับ
รถผมทำมาแล้วโอ้โหวิ่งดินไม่ได้เลย
ถอดออก
ใช่
แล้วแพงด้วยนะคานตัวเนี้ยแพงด้วยนะ
อืม
ตัวหนึ่งเป็นหมื่น
เออ
คานเสริมแพง
อ๋อใส่เป็นเกล็ดปลา
อ่า
อืมนี่
เราตีขึ้นใหม่
อันนี้ก็ใส่ใหม่นะ
ใช่อันนี้เราก็ เอาของโดมิเนเตอร์มาใส่เลย
ว้านี่
ใช่
ของโด
ใช่
เป็นเกล็ดปลา
ลายเกล็ดปลา
อืม
ยุ่นยุ่น
ข้างในเป็นพลาสติกเหรอหรือว่าอะไรยังไง
มันพลาสติกครับ
พลาสติก
อ่า
แล้วเราก็ ตัดอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ตี
ตี
เลี่ยม ตีชุดเลี่ยม
โอ้ สวยอะไรเกล็ดปลานี่ก็เกล็ดปลาเนี่ย
แนวยุ่นแนวยุ่น
อืม เกล็ดปลามาแรงอะนี่ หัวก็สีเดิมแหละหัวนี่หรือทำใหม่
ทำใหม่พี่
สีหัวก็ทำใหม่
ใช่
อ๋อ
นี่เราพ่นเอง
เออ
สีเดิมสีเหลือง
อ๋อเดิมเป็นเหลือง
ใช่รถสีเหลือง
ตอนนี้ก็กลายเป็นขาว
ขาวมุก
ขาวมุก อืม
อันนี้ก็ใส่ใหม่
นี่อันนี้เขาเรียกกันหมาเหรอ
ใช่ครับกาด
นี่ก็กาดใช่ไหม
กาดกันหมา
ตีใส่ใหม่เลย
ใช่
อืมโอ้
กันหมากันมอไซค์
อืม กันมุดเรียกกันมุดใช่ไหม
<laughs>
อืมเอานี่
จะมุดก็มุดอยู่ดีแหละ
โอ้กระบะมีเนียม อันนี้คือกระบะเดิมได้เสริมอะไรบ้างไหมหรือยังไง
เราก็
คอกคอกเดิม
ครอบเดิมครับเราแค่เสริมตรงไหนมันเสียตรงไหนมันเก่าเราก็เปลี่ยนให้ใหม่
อืม
แล้วก็ทำสี
ทำสีใหม่ เออ แนวนี้สวยครับรถล่องครับเรียบเรียบ
บิวเป็นรถใหม่
อืม ขอบ สิบเจ็ดเหรอ ใช่ไหม
นะครับ
ขอบสิบเจ็ดจุดห้าเหรอ
สิบเจ็ดจุดห้า
อืม โอ้ยางเงาตาแตกเลย
เดี๋ยวไปโหลดหลังให้เนี่ย
อ๋อชุดชุด
ลูกค้าอยากโหลดหลังให้
เอ๊ะชุดชุดโค้งนี่มันของมันเลยเหรอเนี่ย
ตีเองพี่
อืม
อันนี้ตีขึ้นเองไม่มีไม่มีไม่ค่อยมีขายนะไม่มีนะ
อืม
ลองดู
ไม่มีขายหรอ เขาไม่คงไม่ทำขายหรอกชุดนี้
อ่า
อืม
ส่วนใหญ่จะตีกันเราเอง
ใช่โอ้รถบิวใหม่ครับนี่ รถ หลายปีแล้วนะครับ
น่าจะเกือบยี่สิบปี
สวยเลย รุ่นนี้ก็ร้อยเจ็ดห้านะ ดูท้าย บันท้ายบันท้ายโอ้โห
ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่
นี่ก็ตีใหม่เลยใช่ไหมนี่
ครับ ไฟท้ายตองเจ
อืม
เปลี่ยนใหม่
สวยมาก เงาตาแตก
ยังไม่เสร็จดี เดี๋ยวใส่ทับทิมนิดหน่อย
อืมใส่อะไรนะ
สะท้อนแสงเนี่ย
อ๋อไอตัวสะท้อนแสงตัวนี้
ครับ
วิ่งนี่วิบวับวิบวับเลยเนี่ยตัวนี้นี่ นี่
นี่ก็เปลี่ยนใหม่ครับทำใหม่
โอ้ย
ตีใหม่
นี่ชุดหลัง อ๋อนี่ยังใส่ไม่เสร็จ
ครับ รอของ
กันกระแทกเหรอตัวนี้
ยางกันกระแทก
อืม โอ้ยทะเบียนสวยอ่ะ แปดเก้าสี่ เอ
ก็บิ้วใหม่ ก็เปลี่ยนอันไหนที
บิ้วใหม่ทั้งคันเลยอ่ะ
่ ไม่สวยเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่
อืม แถวชุมพรนี่มีแต่คนมีเงินนะ แต่งรถนี่โอ้โหแบบสุดยอด
พวกสวนยางเยอะ
อืมสวนยางสวนทุเรียน สวนปาล์มนี่ โอ้โห เสริมดาวให้ด้วยเหรอ <laughs>
ดูมันสวยดี
โอ้อันนี้เป็นแบบ
กล่อง
เป็นกล่องเลยเหรอ
กล่องแน่นปึ๊กเลย
ไม่ผมนึกว่าข้างในแบบ
ไม่ไม่
แบบแบบ ยังไงเขาเรียกเป็นร่อง
อ่าอันนั้น
อันนี้เต็มเลยเหรอ
อันนั้นงานพับ
ฮะ
อันนี้งานแป๊บกล่องเลย
อันนี้งานแป๊บกล่อง
อ่าแข็งแรงมาก
อ๋อ เออ อันนั้นก็แป๊บกล่องใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้ปกติเขาพับเนาะ
ใช่
เนี่ยตรงเนี้ยเออแต่นี้เป็น
อันนั้นบางเบา บางบางเบา
กล่องเลยเหรอ เออนั่นบางเบาเนี่ยขึ้นเหยียบอันนี้ขึ้นเหยียบได้เลยเนี่ย
อันนี้หนามลงมาโอ้สบายครับ
อืมนี่
สามศูนย์สี่มิลห้า
อืม โอ้สุดยอดเลยว่ะ
หนาปึ๊ก
นี่หนาพึกเลย เออนี่ท่อ ท่อตัวเอสอ่ะ
อ๋อนี่ก็เสริมให้ลูกค้าหน่อย
กี่นิ้วนี่สามนิ้วครึ่งเหรอ อืมประมาณนี้นะ เล่นซะเหล็กกล่องเลยเลดกล่องเลยนะ
<laughs>
<laughs> อันนี้เรียกไม่ได้ไล่เบาเลยเนี่ยเพิ่มน้ำหนักไงอืม
นิดหน่อย
นิดหน่อยเองใช่ไหม
<laughs> ลูกค้าบอกไม่ค่อยบรรทุก
อ๋อ
ไม่ค่อยได้บรรทุกของ
แต่มันแข็งแรงดีนะ
ใช่
มันไม่บุบง่ายครับเนี่ย
มันตรงดีอ่ะมันไม่เหมือนงานพับอ่ะ
อืม แต่งานพับมันอาจจะแบบ
อ่า
อ่อนๆโค้ง
อันนี้มันตรงดีมัน
อันนี้มันตรงเลยอ่ะ
เล็งแล้วจะสวยเลย
อืม นี่ดู ใส่ไฟตรงนี้ด้วย
ครับ
นี่ ใครสนใจก็จัดเลยเลดกล่องเลย โอ้เส้นแพงเหมือนกันนะนี่ สามศูนย์สี่ด้วยนะ
แพงนะ
อืม
มิลห้าสามศูนย์สี่
อืมนี่ดูภายในรถห้างครับ เดิมเลยดำ ดำเดิม
<laughs>
อืม เบาะนี่โอ้ เบาะก็เบาะไทยเลยทำไมมันทนใช่ปะ
ใช่
ดูดิ
รถไทยเลยครับ
ไม่มีขาดนะ อืม
วางเทอร์โบติดบูท
อืม เดี๋ยวค่อยดูเครื่องนะ เครื่องก็บอกว่าเขาจะเอาไปลงสนามเจ้าเงาะนะ <laughs> เออ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่รู้
นี่
เน้นทำสวยไม่ทำแรงไม่เป็น
อ๋อเน้นสวย ไม่เน้นแรง อืม คนแรงๆก็ชอบขิงกันเนี่ย
นะ
คนแรงๆอ่ะ
ปล่อยเขา
เออ อืมเอา นี่เน้นสวยเน้นเรียบ เน้นใช้งาน
เรา เราเน้นสวยงาม
อืม อันนี้ของเดิมเหรอเนี่ย
เป็นใหม่ ของใหม่
อืมของใหม่ สวยครับ
เก่าหมดทุกอย่างอ่ะต้องมาทำใหม่หมดเลย
อืม
ก็ขานี้ยังขึ้นสนิมมาหมดเลยขาจับ
อืม
ก็ทำใหม่
ครับ อันนี้เดิมยังไม่ได้ remap เหรอ
ยังพี่
อ๋อ
เบิ้ลไปตัด
ครับ
เบิ้ลตัดนี่แจ๋วเลย
ก็คือแบบวางโบแล้ว เดิมหมดเลย อืม เดี๋ยวค่อยดูเครื่องแล้วพาขับดู จะจวดขนาดไหน เอาประมาณนี้ครับใครที่ อยากจะบิวรถก็มานะ นะครับ ตั้งเก่ง อยู่ที่หนองบุญมาก ไปนอกสถานที่ก็ไปนะ
ไป
อืม
แปลงหน้าอย่างเงี้ยวันเดียวเสร็จเลย
ไปหมดอ่ะ เนี่ย
ใช่ ไปให้ถึงบ้านวันเดียวเสร็จเลย
อืม เดี๋ยวนี้ อู้อะไรมันหาง่ายนะพวกนี้พวกดูอ่ะ
ยากอยู่นะในการใส่กันชน เพราะตาไฟตัวเนี้ยมันใส่ยาก
อืม
ต้องทำขาใหม่
เรา แก้มนี้เราใส่ได้เลยเหรอ
ใส่ได้
ต้องทำขาใหม่ไหม
ทำขาใหม่
อ๋อทำขาใหม่ด้วยนะ
กันชนนี้ก็ทำยากนะ
อืม
ว่าตาไฟก็ต้องเปลี่ยนใหม่ขาก็ต้องเปลี่ยนใหม่เลย ใช้ขาเดิมไม่ได้
อ๋อขาจับไฟนี่นะ
ใช่ครับ
ทำใหม่หมดเลย
อ่ามันจะนานตรงนี้แหละกันชนนี่แหละ
อืม
ตัวจับขาไฟเนี่ยต้องทำใหม่หมดเลย
ครับ
นานตรงนี้แหละ
อืม ต้องทำขาจับไฟใหม่นะครับ โอเค ประมาณนี้สวยครับ รถเก่านี่กลายเป็นรถใหม่เลยนะ
<laughs> ได้รถไฟแดงกลับบ้านเลย
อืมได้ป้ายแดงกลับบ้าน ถามถามหน่อยครับเนี่ยทั้งคันนี่เท่าไหร่ถามราคาได้ไหม เนี่ย
คันนี้เหรอครับ
อืม
ไม่ไม่น่าถึงสอง
เบ็ดเสร็จ แสนกว่า
น่า ครับ
อืมแสนกว่า หมวกเดิมเนาะนู่นนะ อันนั้นทำใหม่เหรอ
หมวกเดิมพ่นสีใหม่เฉย
อ๋อไม่ได้เลทอ่ะ
เลี่ยมของเดิม
อ๋อ
แล้วขัดให้ ขัดเงาให้เฉย
อืม เอาสวยครับ เห็นว่า เขาอยากได้ต่ำกว่านี้อีกเหรอรถอ่ะ ฮะ
ลูกค้าจะให้โหลดหลัง
อยากให้โหลดหลังอีกเหรอ
เดี๋ยวไปโหลดให้
โอ
เดี๋ยว้ถ่ายถ่ายพี่ถ่ายเสร็จเดี๋ยวโหลดให้ลูกค้าอีกทำเองเดี๋ยวโหลดเองเนี่ย
ย เอา เดี๋ยวโหลดเองเลยเอา
ใช่
ก็ เดี๋ยวรอชมกันแล้ว เอาเจอกันใหม่ครับก็ฝากด้วยครับนี่ใครอยากบงอยากบิ้วนะครับ เรียบเรียบรอรอเงาเงา คนขับก็ต้องขยันนะ ขยันเช็ดนะครับเพราะว่าโอ้โหดูสุดเลทนะครับ ต้องขยันเลยแหละ เพราะว่าพวกนี้มันเนี่ยนานๆไปมันก็หมองนะครับ ต้อง ต้องมีลูกโม่แล้วก็ขายประวานนะ
โอ้เดี๋ยวนี้น้ำยามันเยอะ
เออ น้ำยาเช็ดก็เงาแล้วมั้งเนาะ
น้ำยาเยอะน้ำยาที่เช็ดสแตนเลสขาวๆอ่ะเยอะ
อืม อืมเอา เจอกันใหม่ครับ